ทำไมวันนี้ลูกร้องแปลกๆไม่เป็นไรนะลูกเดี๋ยวพ่อก็กลับมานะลูก
เอา เฮ้ยกฤษณาบุกอินทปัตถอย เลือกชายตัดหัวเราต้องไม่ได้เลย เอา รู้ว่าสามีออกกองทัพแน่นอน ผิดคำมั่นสัญญาให้กับเธอไว้
เจ้ากายกาวินสองหู ได้ยินเสียงก้อง ขอบคุณพี่แสงนะคะขอบคุณพี่ลอยขอบคุณพี่มัดนะคะ ขอบคุณป้าหมาย เขา สั่งให้ข้าพอเรือ โต เพิ่งรู้ช่อง ความชั่ว ผัวมาทำเรื่อง แล้วแล ถึงคราวต้องแย่ ครอบครัว
กาวินรู้ว่าคุณมโลชัยนั้นผิดสัญญาที่ให้ไว้
เขียนจดหมายเป็นลายลักษณ์สิ่งที่ฝากขึ้นโลก ถือว่าผัว ดูถูกขอทิ้งโลกหนีผัว ลูกแม่ อย่าหาว่าแม่ใจร้ายใจดำเลยนะลูกนะ ถ้ามีโอกาส เราคงได้พบกันนะลูกแม่ขอโทษ โทษเรื่องชาย คู่ชีวิต ไม่น่ามาผิดสัญญา บอกจะเว้น มาหา กลับนี้นะ หายหัว อีผัว กบฏขอลาเปียดขอสร้างเกียรติใส่ตัว
เมื่อผัวจะฆ่าพ่อเธอก็อยู่ไม่ได้
เรื่องฉัน
จึงประกาศเลิกกับผัวก็บอกแม่เดินไปหนีไป
พ่อลูกแม่
แม่เรื ไปไหนอะแม่ทิ้งหนูกับน้องไปไหนแม่
ตุ้มโมฟังแม่นะลูก ตอนนี้พ่อเราชัย เป็นคนตบัดสัตว์ ไม่รักษาสัญญากับแม่ และที่สำคัญในตอนนี้ พ่อเริงชัย กำลังไปฆ่าพ่อรักน้องซึ่งเป็นพ่อแท้ๆของแม่ แม่ทำใจที่จะอยู่ร่วมกับพ่อลูกไม่ได้ ตุ้มโมฟังแม่ดีๆนะลูก
แม่ทิ้งหนูไปไหนอะแม่
ตุ้มโมต้องสัญญากับแม่ ว่าตุ้มโมจะดูแลน้อง เลี้ยงน้องให้ดี เหมือนที่แม่ทำมาโดยตลอด
หนูหนูสัญญาแต่ว่าแม่
สัญญากับแม่สิลูก
แม่ก็ต้องอยู่กับหนูนะแม่ทิ้งหนูไปไหนนะแม่
แม่ไม่มีเวลาหรอกตุ้มโม เข้าใจแม่นะลูก
แม่
ไม่ใช่ว่าแม่ไม่รักลูก แต่แม่ไม่มีทางเลือกอื่น ลูกรีบกลับบ้านไปซะ ไม่ต้องตามแม่มานะตุ้มโม
แม่แม่หนูไม่ไปหนูไม่ไปแม่แม่อย่าทิ้ง
เชื่อแม่ ตุ้มโม ฟังแม่
แม่
แม่บอกให้ไปแม่ตุ้มโม หยุดอยู่นี่นะตุ้มโม ลูกเห็นนี่ไหมลูก นี่เป็นเส้นเขตแดนระหว่างแม่กับลูก แม่ขอสั่งให้เจ้า ห้ามก้าวข้ามเขตแดนนี้มาเด็ดขาด ถ้าเจ้าไม่เชื่อแม่ ก้าวข้ามมาแม้แต่ขาเดียว แม่จะฆ่าเจ้า ด้วยมือของแม่เองเจ้า
แม่
กลับบ้านเถอะนะไม่ต้องตามแม่มา
ไม่ให้ลูก แกไป
แม่
เรากลับไปแผ่นดินพ่อที่ผัว
แม่ พ่อ
ไว้
พ่อแม่หนีไปแล้วพ่อ
เพราะว่า ผัวนั้นแต่ถ้าพักผ่อน จะสั่นคลอนมันมันมีคนอุบายเราต้องแย่แน่
พ่อ ใช่พ่อวะ เฮ้ย หันหลังเหมือนจะใช่ เดี๋ยว พ่อ เฮ้ เฮ้ เขตพ่อ พ่อผม พ่อจ๋า
พ่อ ตุ้มมงลูกพ่อ นี่เจ้ามาทำไมเนี่ย
พ่อ
นี่เจ้าจะบ้าไปแล้วหรือเปล่านะลูก ไม่ใช่เรื่องร้อนเลยแล้วนะศึกสงครามกำลังเกิดขึ้นที่เจ้าเดินเข้ามาในกองค่ายเดี๋ยวก็ต้องตายหรอก
พ่อ
ทำไม
เกิดเรื่องใหญ่แล้วพ่อ
เกิดเรื่องอะไรลูก
แม่ แม่กาวิน เขาหนีพ่อไปแล้ว
หนีพ่อไปหมายความว่ายังไงตุ้มง
พ่อดูนี่ แม่เขาเขียนไว้ หนูอ่านมาตลอดทางเลย
เจ้าเลยเสียใจเหรอลูก
อ่านไม่ออก เขียนอะไรก็ไม่รู้ พ่อลองดูแม่เขียนอะไรบอกดูด้วยนะ
ถึงพี่เริงชัย ในเมื่อพี่ เป็นคนตบัดสัตย์ ไม่รักษาสัญญากับฉันกาวิน เพียงแค่สัญญาห้านาทีพี่ยังให้ฉันไม่ได้ และที่สำคัญ พี่พยายามฆ่าพ่อฉันพ่อราตอง ฉันคงทำใจอยู่ร่วมกับพี่ไม่ได้ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เราทั้งสองคนขาดกัน ชาตินี้ทั้งชาติ อย่าได้เจอได้เจอกันอีกจากฉันกาวิน
กาวิน พวกเริงชัย เมื่อรู้ในความจดหมายก็เสียใจไม่นัก
เมื่อสายฟ้า ผ่าพัง
แม่ว่าไงพ่อ
ลงกลาง ใจ โอ้มี รักมาจากไป ใจหม่นมอง
พ่อ แม่เขาว่าไงบ้างพ่อ
รู้ว่ากาวินนั้นหนีไปแล้ว
ทิ้งลูกรักทิ้งพี่ไป น้ำตานอง
พ่อแม่ก็ทิ้งเราไปแล้วพ่อ แม่ แม่จ๋า พ่อ
กอดประคองลูกรัก เมียจากไป
พ่อลูกพ่อแม่ก็จากเราไปแล้วพ่อ
สองพ่อลูกกอดกันร้องไห้
หนูจะอยู่ยังไงพ่อหนูไม่มีแม่แล้ว
คนรู้ว่าเมียหนีไปคนรู้ว่าแม่หนีไป
พ่อจ๋า แม่ พ่อหนูคิดถึงแม่พ่อ
ลูกรักของพ่อ
แม่ พ่อ ถึงแม่ พ่อ
อุ้มลูกน้อยลอยมา
แม่
สืบตามหา แก้วตาของ
แม่
จากงาน
พ่อจ๋า
เมียที่บ้าน ไม่มี โอ้ ผู้พวง ที่ ไปไหน
แม่ แม่ไปแล้ว
อุ้มลูกน้อยลอยมา อับอา แก้วตาของ
คิดถึงแม่ แม่ แม่
อุ้มลูกน้อยกอย
ไข่ปิ้งครับไข่ปิ้ง
อะไรของลูกนะ
ตัวคิดถึงแม่
มันร้องอะไรข้างหน้ามันจะเป็นลมอยู่แล้วเนี่ยฮะ
คิดถึงแม่
มึงล้างไส้มั้งไหมเนี่ยให้ตุ้มง
พ่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หนูหนูหนูขึ้นได้แล้ว
ทำไมลูก อุ้ย
เฮ้ยระวังพ่อระวังเลื่อน พ่อ
ว่าไงลูก
ไอไอเรื่องแม่ไว้ก่อนแต่ว่าเมื่อกี้หนูอ่ะไอระหว่างที่หนูตามหาพ่อใช่ไหม
เออ
พอพอพอหนูมาถึงปุ๊บหนูหนูหนูเจอใครไม่รู้
เจอใครเหรอลูก
มันมันมันอยู่ประมาณหกเจ็ดแปดคน
อยู่เยอะเลยเหรอลูก
อยู่กันเยอะเลย
ลูกไปอยู่ตรงไหนลูก
หนูหนูไม่รู้แต่ละพักหนึ่งมันก็บอกว่าให้ทุกคนพักกองค่ายได้
เออ
มันก็แยกย้ายกันไป
เออ
แล้วมันก็บอกว่าให้ อีกคนหนึ่งอยู่ด้วยกันสองคน
เออ
มันชื่ออะไรนะไอไอ
ชื่ออะไรลูก
ไอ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 ประชาธิปัตย์
อินทปัตหรือเปล่าลูก
อ่ะ
ชื่ออินทปัต
อินทบัต
ใช่ลูก
ไอ ไออินทบัตกับไอ ไอลาลา ฮะที่ครับ ลา
ลา
ลาลาก่อนแล้วแม่จอมขวัญ
ลาตอง
ไอลาตองลาตอง
เออ
ลาลาลาตองมันอยู่สองคนแล้วมันก็ถามว่า มึงสู้เต็มที่หรือยังและไอ้คนชื่อลาตองบอกว่ากระหม่อมฉันสู้เต็มซี่แล้ว
เออ นี่เหรอลูก
รู้อย่างนี้เลย
ถูกจริงเหรอ
บอกว่ากระหม่อมฉันสู้เต็มซี่แล้วแล้วมันก็แล้วมันก็หัวเราะกัน
เหรอ
มันพูดผิดมันพูดผิดไอ้หนูก็ขำด้วย
ว่ามันเก่งขนาดนี้เลยเหรอลูก
ไอ้หนูก็ขำด้วย
อ๋อครับ
แล้วมันก็บอกว่าเอาใหม่เอาใหม่กูจะถามมึงใหม่นะ แล้วบอกว่ามึงสู้เต็มที่หรือยังวะบอกว่ากระหม่อมฉันสู้เต็มที่แล้วพระเจ้าค่ะบอกว่าเป็นคำสั่งของกูให้มึงไปบุกกองค่ายไอ้เริงไทย
เออ
ไปบุกกองค่ายเริงไทย
ไงต่อลูก
ให้เอาไฟเผาให้หมด
เออ
พอเผาแล้วทหารมันตายไอ้เริงไทยออกมา
อืม
ไอ้เริงไทยออกมาให้เอาเหล็กหรือเอามีดดาบเผาไฟแล้วก็ ระเบิดถังขี้พ่อ
ไม่ใช่ว่าเหรอขี้พ่อลูก
มันบอกพ่อหนังเหนียว มันอยากจะรู้พ่อจะเหนียวแค่ไหนมันจะเปิดทวารทั้งห้าพ่อ
แล้วพ่อต้องทำยังไงลูก
พ่อก็ต้องปล่อยตัวตามสบายอย่าไปเก่งนะพ่อใหม่ๆมันจะเจ็บหน่อยสักพักหนึ่งมันจะเสียวมันลงคอสะพานวืดเดียวเท่านั้นแหละพ่อเอ้ย
ลูกรู้ดียังไงลูกลูกไปทำที่ไหนมาลูก
โอ้ยพ่อผมไปทำทุกที่เอ๊ะไอพ่อมึงอะไรพูดเนี่ย พ่อพ่อต้องระวังตัวนะ
ใช่ค่ะลูก
ส่วนน้องหนูจะดูแลเอง
ไอ้หนู
จ้าพ่อ
เรื่องแม่เนี่ยเอาไว้ไปบ้านก่อนที่นี่อันตรายและที่สำคัญอย่าผ่านกองค่ายมาเด็ดขาดนะลูก
ไอ้หนูไม่ผ่านกองค่ายแต่ถ้าเกิดระหว่างพ่อก่อนไปหามันพ่อต้องแวะเซเว่นก่อนนะ
เออ ทำไมอะลูก
ซื้อวัสลีนมันจะได้ลื่นๆพ่อ
ไอ้หนูพ่อไม่โดนหรอกลูกไปอย่าแวะตรงแวะต้อง
มันหนูไม่แวะช่องไหนแล้วพ่อพ่อระวังตัวดีนะ
ไปลูก
พ่อระวังลิขิตดวงพ่อแตกด้วย
นี่ไอ้ตุ้ม ทหารทุกคนเฮ้ยทหาร ไม่ใช่เอกสารอินเตอร์ปัน ไหนมึงบอกไม่มาต้อมกันไง หากมึงทำแบบนี้กูจะสังหารมึงให้หมดทุกคน
เรื่องชายกทัพปีตลกหลัง โอ้ย แล้วปัดถึงงงว่าแหละแผนการนี้รั่วไหลได้ยังไง